สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ สามเมษายนหกหกค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาส้มสวนทุเรียน หลังจาก ใส่ปุ๋ยไปวังวันที่ ยี่สิบหกเมษยี่สิบหกมีนานะพี่น้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ กะกำลังงาม และเฮาก็ มาใส่ ปุ๋ยอันเคมีสูตรเสมอสูตรสิบห้า บวกกับยูเรียน้อยหนึ่งวังวันที่สามสิบ ผลปรากฏว่า กำลังพุ่งพี่น้อง พุ่งยาวหลายเติบ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาส้มเบิง หลายๆต้นต้นที่มันอัน ที่มันบ่งามนะพี่น้อง ก็กำลังอันโป่งยอดตัวนี้ ตัวนี้หันซุ่มนี่มันหลังนะพี่น้อง แถวนี่มันหลังว่างอันช่วงหน้าฝน ก็กำลังปรุงยอดปรุงหยังให้เห็น ก็แสดงว่าอันที่เฮาเฮ็ดมานี่มันก็อัน คือสิถือกอยู่หั่นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ปลูกมักโม่ใส่ก็เป็นเครือแหละพี่น้อง เท้าเครือแหละ ปลูกไกลๆได้อยู่พี่น้อง ปลูกไกลบ่ได้ แทบที่ทุกต้นนะพี่น้องมันกำลังปง นี่การ กำลังปงคือกัน คันเห็นจังสิแหละก็คือจังมีหวังหั่นนะพี่น้อง ส่วนมากกำลังอันนั้น ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ จักหาหกหมื่นนะพี่น้อง เฮาก็ใส่อันเคมีตามบ่ได้ใส่พร้อมกันนะ อันลองเบิง คือว่าแนวใดมันสิงามก็เฮ็ดหาเบิงนะพี่น้อง อันนี้ต้นปลูกซ้อมตัวนี้ กำลังเป็นอันใบอ่อนจังซี่ก็มีพี่น้องนี่ นี่ซุ่มนี่มันล่างนี่พี่น้องนี่ซุ่มแถวลุ่มนี่ ล่างการ กำลังสิฟื้นนะพี่น้อง ก็ใจเย็นๆถ่าถ่าเพิ่นแน่เนาะ ซุ่มต้นบ่งามปลูกได้ ครบสิบเอ็ดเดือนเลยได้พี่น้องมาเทื่อนี่ ส่วนทั้งเทิงนี่การ ส่วนมากก็สิมี ต้นไข่แน่ ต้นนี้เป็นต้นที่อันเอามาปลูกซ่อมพี่น้องนี่ ต้นก้อนนี่ก็เป็นอันจังสีแหละพี่น้อง เป็นคือใบบ่ยืดนะพี่น้องนี่มันมันขาดอีหยังนี่พี่น้องนี่แนวจังสี เอาต้นไม้มาปลูกก็ใหญ่เติบต้นเอาต้นอัน อันนี้เพิ่นลดราคาต้นละสองร้อย เพิ่นว่าปกติเพิ่นขายอันสามร้อยกว่า ก็เอามาปลูกก็เป็นอันนี้คือเก่านี่พี่น้องเป็นใบบ่อันบ่ยืดนะเป็นงอๆจะว่ามันเป็นน้ำอันขี้ดินบ่แต่ว่าอันกระโพ้นขึ้นอยู่หั่นนะพี่น้องก็ส่งใหม่อยู่ขี้ดินก็ได้ อันนี้ก็หาสาเหตุบ่ทันได้เห็นบ่ทันได้พ้อนะพี่น้อง กำลังอันศึกษาเรียนรู้อยู่ ทุเรียน อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลเฮา ถมให้หน้าปลูกทุเรียน อันนี้ก็เป็นหมอนทองที่เฮาอันเพาะไว้นี่ ก็กำลังเห็น ตุปูขึ้นน้อยหนึ่งนะพี่น้องอันนี้เอามาปลูกซ่อม หมองเก่า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิง อันมองเฮาปลูกหมักพริกใส่นะพี่น้อง ตอนนี้เอาหมักพริกออกเลยพี่น้อง อันปรากฏว่าหากหมักพริกมัน มารบกวนทุเรียนเฮาหลายนะพี่น้องมันเป็นยอดบ่ใหญ่ อันนี้ขุดขุดออกมาปลูกไว้อัน ไกลๆเติบหันจักสิรอดบ่รอดเพราะว่ามันกำลังเป็นหน่วยนะ บ่รอดกะอัน กะอันบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาสิอันรักษาทุเรียนไว้นะพี่น้อง กะได้อันพรวนดิน อันขยายโพนออกมานะพี่น้องบ่เทื่อนี่ นี่กำลังเป็นใบอ่อนๆแก่กว่านี้จักหน่อยกะจังสีอันสีดอัน ธาตุอันร่องธาตุเสริมนะพี่น้องให้ให้มันอัน ให้มันฝ่าวแก่ไว้ไว้ซุ่มใบอ่อนมันนี่ ให้มันพื้กว่านี้อีก จักหน่อยสักก่อน บัดเทื่อนี่ก็จังอันสิเป็นตางามนะพี่น้อง แต่กี้มันมีแต่กกหมกพริก ต้นนี่คือกันนี่ เอากกหมกพริกออกแล้วก็ขยายโพนคือกันนี่ต้นนี่พี่น้อง เพราะว่าสังเกตเบิ่งอัน ยอดมันหน่อยนะพี่น้องแต่เก่าหันสองต้นนี่มัน มันโปงยอดย่ามใดนี่มันใหญ่นะ ก็คิดว่าคือสิเป็นน้ำหมักพริก ซุ่มนี่เอาออกบ่ทันเลยเบิด กะแต่ว่ามันอยู่ตีนโพนอยู่ ขั้นนั้นพี่น้องอัน ปลูกอันใหม่นี่กะย่าอันปลูกหมักพริกใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหากมันอัน ไปไกลอยู่ได้หมักพริกนี่ มันไปอันแย่งอาหารอันทุเรียนเฮานะพี่น้อง ยังอยู่สองโพน นี่ก็สิเอาออกเอาออกเรื่อยๆนะพี่น้อง นี่เอาออกมาไว้อัน ข้างๆนี่ละ ย่างก็ย่างบ่ย่างก็แล้วนะพี่น้อง มื้อนี้การพาพี่น้องมาส้มซ้ำนี่ซะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อันทุเรียนภาคอีสานเฮา ก็ปลูกยากแน่ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะมัน บ่เคยเฮ็ด เดี๋ยวเป็นจังใดก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชม ทุเรียนมือใหม่ มือใหม่อีหลีอลอนี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะหวัดดีค่ะ